และถ้าสมมุติว่าดินมีความชุ่มชื้นเรื่องของไฟป่าการลุกลามมันก็อาจจะน้อยลงลดลงไปได้ด้วยนี่ก็เป็นผลพวงนะครับในช่วงภาวะภัยแล้งแต่ทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นแล้วก็มีป่าที่สมบูรณ์ตลอดทั้งปีนั่นก็คือต้องมีฝาย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนรู้อยู่แล้วมีความรู้เรื่องของฝายกั้นน้ำอยู่แล้วแต่ทำอย่างไรให้เกิดความต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
นะครับทางอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเองเนี่ยเขาก็มีการสร้างครูฝายขึ้นมานะครับที่อุทยานแห่งชาติตาดโตนเพื่อที่จะส่งเสริมให้ความรู้แล้วก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ด้วยไปติดตามรายงานจากคุณชัยยุทธบุญวงศ์ครับ
อืม อืม
ไม้ไผ่ที่นำมาปักเป็นเสา และนำทรายมาทำเป็นตัวฝายกั้นน้ำ มีแนวกำแพงเป็นรากไทรด้วยการปลูกบริเวณริมตลิ่ง เพื่อให้รากไทรยึดหน้าดินให้แข็งแรง และเจริญเติบโตเป็นตัวฝายที่เห็นอยู่นี้ คือการทำฝายมีชีวิตที่ช่วยลดปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง สร้างชีวิตให้ธรรมชาติและสายน้ำ นอกจากชีวิตที่มาจากธรรมชาติแล้ว อีกหนึ่งชีวิตของฝ่ายนี้ คือชีวิตชีวา จากการที่ทุกฝ่ายมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างฝาย ด้วยความสนุกสนาน และยังช่วยเติมเต็มชีวิตชีวาให้กับฝ่ายนี้ได้เป็นอย่างดี
รู้สึกดีใจครับที่มีส่วนร่วมภายในจังหวัดงานตรงนี้ครับ ก็มีน้ำใช้ครับ แล้วก็ให้พืชผลทางการเกษตรเรามีใช้ครับ มันก็กักเก็บน้ำได้เยอะเลยครับ ตามที่เห็นมา
ก็มาช่วย ทำฝายมีชีวิตครับดีใจภูมิใจครับที่มาร่วมจิตอาสาครับ ก็จะได้มีน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้งแล้วก็มีให้สัตว์ป่า จะได้ อยู่ได้กินตอนแล้งครับ
การทำฝายของชาวบ้านในครั้งนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระสอบที่ใช้ในการบรรจุทราย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี อย่างบริษัทปุ๋ยปนินทอง ที่สนับสนุนกระสอบใส่ทรายกว่า 4,000 กระสอบ เพื่อใช้ในการทำฝาย เพราะอยากมีส่วนช่วยเหลือเกษตรกร และมองว่าฝายกั้นน้ำจะทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้ในแปลงเกษตรในช่วงหน้าแล้ง
ทางบริษัทเล็งเห็นอยู่แล้วว่าความสำคัญของน้ำในการที่จะรักษาน้ำนะครับ เลยเป็นที่มาของโครงการในการร่วมด้วยช่วยกัน กับทีมของภาครัฐและก็เอกชนและก็ชาวบ้านครับผมถ้าหาก ชุมชนนะครับหรือว่ารัฐบาลหรือว่าเอกชนต่างๆนะครับ ขอความร่วมมือจากปุ๋ยปนินทองมานะครับในการทำฝายหรือว่าทำอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับชุมชนเนี่ยทางบริษัทปุ๋ยปานินทองเนี่ยยินดีนะครับร่วมนะครับอย่างเต็มที่นะครับผม
เห็นถึงความตั้งใจของชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำฝายมีชีวิต บอกเลยนะครับทุกคนทุ่มเทมากๆและไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะต้องอาศัยเทคนิคต่างๆมากมาย ตั้งแต่การวางโครงการทำฝาย การตอกไม้ไผ่ ไปจนถึงการใช้เชือกมัดไม้ไผ่ตามข้อต่างๆ ดังนั้นเพื่อให้การทำฝายมีชีวิตกระจายไปยังพื้นที่ที่ให้ได้ใช้ประโยชน์ จึงมีการจัดโครงการครูฝายขึ้นมา เพื่อให้ความรู้กับชาวบ้าน นำความรู้ที่ได้ไปบอกต่อ และนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมของแปลงเกษตร
ดูเหมือนง่ายนะครับเพราะแค่ตัดไม้ไผ่มาตอกนี้มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าที่นี่น้ำแรงมาก แล้วก็ท้าทายมากว่าฝายที่ทำนี่จะอยู่ไหม แล้วก็การที่เราจะทำให้ ชาวบ้านหรือพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยมีความรู้เรื่องทำฝายเนี่ย ฝายมันความรู้สึกว่าฝายเป็นของเขาเอง การมีส่วนร่วมฝายเป็นของเขาเอง ถ้าสมมติว่าหลังราชการไปทำให้เนี่ยมันไม่เกิดความผูกพันกับฝายเหล่านี้ อันนี้คือความจำเป็นที่เราต้องสร้างครูฝายเพราะครูฝายที่เกิดก็ไปทำที่ใหม่ก็มีประชาชนมาเรียนรู้ไปเรื่อยๆพอเรียนรู้ไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่าเวลาถึงซ่อมต้องขยายไปที่ไหนที่เขาเห็นว่าตรงนั้นเป็นไปเหมาะเขาได้ทำต่อได้ แล้วก็เราต้องผลิตครูฝายไว้เยอะๆครับ
ขณะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตาดโตนเล่าว่าในอดีตพื้นที่ป่าโล่ใหญ่เปิดให้มีการสัมปทานไม้และชาวบ้านส่วนหนึ่งใช้เป็นพื้นที่ทำกินจึงเกิดเป็นป่าเสื่อมโทรมรัฐบาลจึงมีโครงการทวงคืนผืนป่าจึงได้ผืนป่ากลับคืนมากว่า 13,000 ไร่หลังจากนั้นจึงได้มีการฟื้นฟูผืนป่าด้วยการสร้างน้ำโดยการทำฝายมีชีวิต
และพื้นที่ดำเนินโครงการป่ารักน้ำโล่ใหญ่ชัยภูมิในครั้งนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของการขอคืนพื้นป่าที่เราสามารถดำเนินการไปแล้วนะครับคือจำนวน 7,060 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าต้นน้ำลำธารที่เสื่อมสภาพไปแล้วก็คือป่าโล่ใหญ่แห่งนี้นะครับหลังจากเราได้ดำเนินการโครงการป่ารักน้ำโล่ใหญ่ซึ่งมีกิจกรรม 2 กิจกรรมด้วยกันนะครับก็คือกิจกรรมของการสร้างน้ำซึ่งเราก็ดำเนินการโดยการสร้างฝายมีชีวิต
นอกจากนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตาดโตนยังบอกอีกว่า นอกจากการสร้างน้ำด้วยการทำฝายมีชีวิตแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมในการฟื้นฟูผืนป่า คือการสร้างป่าด้วยการปลูกพันไม้5สี ประกอบไปด้วยสีเหลือง สีชมพู สีม่วง สีขาว และสีแสด ซึ่งหากทุกคนร่วมมือกัน คาดว่าอีก 5 ปีข้างหน้า ภูเขาแห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชมดอกไม้แห่งใหม่ของประเทศไทยอย่างแน่นอน